ครับวันนี้เดี๋ยวผมพาดูคันจิก้าที่ผมลูกค้าที่มาจับมาเนอะแล้วก็ตอนนี้กำลัง เลื่อนช่วงเรียบร้อยละกำลังรอประกอบระบบนะนี่เป็นคันนี้เลย เป็นตัว New Giga คันนี้เนาะลูกค้าให้เลื่อนช่วงสั้นเข้ามาเดี๋ยวลูกค้าเอาไปใส่เครนนะครับแล้วก็ลูกค้าได้กระบะเป็นแท่นไม่ใช่สิลูกค้าอยากได้กระบะที่เป็นกระบะเตี้ยเนาะกระบะเป็นแผงประมาณ40ประมาณ50เซนแล้วก็เดี๋ยวจะต่อมาเป็นกระบะเลดทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมพามาดูการเลื่อนช่วงคันนี้กันดีกว่าพอเป็นคันนี้เนาะตอนแรก ก็รถมาค่อนข้างยาวเลยนะครับในสำหรับรถญี่ปุ่นนะอันนี้ก็มาเป็น NEW Giga ที่เป็น12ล้อแท่นเตี้ยนะครับช่วงล่างด้านหน้ามาเป็นแหนบด้านหลังเป็นถุงลมเครื่องมาเป็น 6UZ เกียร์ที่เป็นกึ่งออโต้ อันนี้ลูกน้องผมเลื่อนช่วงเข้ามาละช่วงล้ออันนี้จะเท่ากับรถ บ้านเราเนาะช่วงล้อประมาณ5เมตร50เซนนี่ให้ดู ถ้าเทียบเคยดูคลิปรีวิวผม จะดูสั้นลงไปนะพอรถญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะมายาวหมดเลยนี่ แต่ถ้าเทียบกับรถบ้านเราเนี่ยจะขนาดของรถเนี่ยเท่ากับรถบ้านเราที่เป็น12ล้อเลยนะครับ ก็เลื่อนมายังเป็นช่วงล่างที่เป็นถุงลมทั้งหมดอยู่นะครับนี่ ตัวลูกหมากด้านบนก็เป็นลูกหมาก V แล้วสำหรับตัวอีซูซุนะครับนี่ ตัวเบรกก็มาเป็นเบรกลมเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวอาจจะมีต้องเก็บสีนิดหน่อยให้ลูกค้าไป เนาะ ตัวคัสซีโดยรวมค่อนข้างโอเคด้านหน้าโอเคหมดเลย ด้านหลังอันนี้ที่มีนี่เป็นสีกันสนิมเนาะลูกค้าจะได้รถที่ ไม่เกิดปัญหาน้อยลงไปอีกนะ อันนี้ก็เลื่อนช่วงเข้ามาเรียบร้อยเนาะรอประกอบพวกระบบลมระบบอะไรแล้วก็เก็บสีนิดหน่อยแล้วก็เตรียมขึ้นกระบะของตัวรถได้เลยเนาะ ตัวรถคันนี้ก็ โดยรวมมาสวยนะแต่คันนี้สเปคนี้ยังมีอีกอยู่2คันเนาะ มาดูกันได้เป็นเกียร์กึ่งออโต้เครื่อง 6UZ เหมือนกันนี่สำหรับตัวถุงลมนี่เขาจะมาเป็นอลูมิเนียมเห็นไหม ใครดูของฮีโน่บ่อยๆจะมาเป็นเหล็กนะแต่อันเนี้ยเขาจะมาเป็นอลูมิเนียม แล้วก็ตัวเนี้ย ตัวยึดคัสซีตัวเนี้ยเนี่ย ของฮีโน่เนี่ยจะมายึดแยกกันนะแต่ของอีซูจะยึดรวมกันแต่ในตัวใหม่ของฮีโน่เนี่ยก็จะมารวมกันแล้วนะเป็นแบบนี้เหมือนกันก็ถุงลมก็มีขนาดเท่ากันก็8ลูกเหมือนกันเนาะลูกหมากตรงกลางก็เป็นลูกหมากที่เป็น V แบบนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เพลากลางต้องรอไปตัดต่อใหม่เนาะตัวเสื้อเพลาก็ของเดิมเลยเฟืองก็เร็วเหมือนกันเหมือนกับพวกตัวฮีโน่นี่แหละ อันนี้ก็ย้ายจากตรงนู้นนี่ตัวยึดย้ายเข้ามา อยู่ตรงนี้ โดยรวม คันนี้ก็ประมาณนี้เนาะจะหานิวจิก้าอย่างนี้ผมก็มีอยู่นะหรือเป็นตัวนิโปเฟียตอนนี้นิโปเฟียผมมี10ล้อกับ8ล้อนะสามารถทำ12ล้อได้เลยนะครับก็ไงถ้าใครสนใจกับรถญี่ปุ่นเนาะก็ติดต่อผมได้นะครับที่เฮียงเจริญยนต์จำกัดนครปฐมครับผม ขอบคุณครับ